สบายดีสวัสดีเด้อพี่น้องสบายดียามบ่ายๆอยู่เที่ยงไห่เที่ยงนาคือเก่าเนาะมื้อนี้ก็สิมาต้มไก่กินข้าวเที่ยงอยู่เที่ยงนาพี่น้องเอ้ย ก็พ่อกับแม่เพิ่นแม่เพิ่นไปหาหมออยู่มุกดาหารมื้อนี้เนาะอยู่หาหมออยู่ฝั่งไทยพ่อเพิ่นก็อยู่บ้านบ่ทันได้มาเพิ่นสิถามมาแบบแม่เพิ่นมาแต่มุกแล้วก็จังรอหาแม่เพิ่นมาเลยบอกหรือจังใดก็บ่ฮู้เนาะมื้อนี้ข่อยก็เลยออกมาให้มานาพี่น้องเอ้ยนี่กับมิวกี้ส่วนพ่อเพิ่นกำลังไปซื้อแป้งนัวพ่อมิวกี้กำลังไปซื้อแป้งนัวแป้งนัวเบิดพี่น้องเอ้ย กำลังต้มไก่กะโดนแล้วบ่ได้กินต้มไก่เนาะก็แบบคิดอยากนะไปเบิ่งหม้อต้มไก่กันเลยพี่น้อง ทูจ้าปลาลุงหน่อยไหม กินขนมอยู่เฮ้ยกินนม แม่เตรียมออกมานมเท่าไรกล่องสิบกุ้มค่ำแล้วเนาะกินดุเกินนมเท่าไรกล่องแล้วมื้อนี้นะเตรียมจำกัดออกมาได้ให้มันกุ้มค่ำบ่กุ้มค่ำนมมิวกี้สิเบิดก่อนแล้วเนาะ ขวดน่ะก็โคโลอยู่ขี้ดินผู้พี่น้อง โอ้ยมิวกี้นี่ นี่เป็นหม้อต้มไก่ของเรา ต้มไก่ใส่ใบมะขามอ่อนพี่น้อง ก็ต้มมาโดนเติบแหละอีกอย่างไก่มันก็บ่แม่นไก่เฒ่าเนาะไก่น้อย ไก่พอดีแบบพอดีต้มแหละพี่น้องก็น่าจะเริ่มเปื่อยละ แต่ว่าเพิ่นก็ใส่เครื่องปรุงไปครบสุดแล้วแหละแต่ว่า เวลาสิเฮ็ดแจ่วแล้วมันเป็นนัวเบิดหั้นนะก็เลยได้ไปซื้อเอาอยู่บ้านใกล้ๆนี่แหละประมาณ2 กิโลนี่แหละพี่น้อง เบิ่งเห็นพ่อมาแต่ซื้อแป้งนัวมาแต่ซื้อน้ำ
พี่เอาหน่อยบ่สวัสดีเด้อพี่น้อง อยากเอาหน่อย อยากเอาหลายเอาหน่อย เอาหลายแล้วหน่อย
มึงเนี่ยพี่น้องอยากเอาลายแต่บิดเอาจอกวันนี้เห็นแม่ถือโอมาอีกถือ
อยากเอาหลาย
กินลายลายบนไห้กินแต่หึงเลยได้ เช้าวัดเลยจะได้วัด
อ้าว ตัวนี้บัดนี้
เอามายินในคอยในใส่จอก ทกจากพันเฮ้ยน้ำ
เจ้า
ผู้แหละพี่น้องบ้านทางในบ้านนู้นสำราญ ไปซื้อแป้งนัวก็เลยซื้อน้ำมากิน เอาจะเอาไปตั้งเสื่องไว้เป็นเฮ้ย จนหน่อยมันกินเบิดมันสิอยากได้นะไปตั้งผู้เสื่องไว้อยู่เทิงห้านบนเครื่องเห็ดกินพู ข่อยก็กินของข่อยก็เดี๋ยวมันสิอยากได้นะ
พอบ่
เดี๋ยวสิมาปอกหน่อไม้อันนี้ ปอกหน่อไม้ไว้แกงมือใหม่อันเกิดเมื่อกี้ นี่เขาก็แนงมัน เดี๋ยวสิมาปอกไว้อันเฮ็ดบดพี่น้อง บดที่ข่อยไปหาหั่นแหละ เอ้ยที่ข่อยไปหาหน่อไม้แล้วได้มานำเหอะ พอได้กินบาทหนึ่งพี่น้องแกงใส่หน่อไม้ สุปก็แซ่บแกงก็แซ่บเฮ็ดบดก็ได้ อ่ะปอกหน่อไม้ถ่าก่อนพอเมื่อกี้ก้อยเจียวกินข้าวกับต้มไก่หิวข้าวแล้วบ่ายเลยพี่น้องเอ้ย ปอกหน่อไม้ไว้ก่อนพอได้แกงบาทหนึ่งพี่น้อง เดี๋ยวตอนแรงจะไปหลอกเบิ่งหน่อไม้ในสวนพ่อคนยันว่าได้สักอันพอตื่นกัน
จักความมันได้ซื้อมาให้กิน
เพิ่นเห็นยัง มาเห่าใครอีก วังคอยมาแต่หาน้ำไม้มาหันกา มาเห่าค่ะ ยายหอมพี่น้อง ยายหอมเรามาคออันมักหุ่งคอมักผิก คอเงินพร้อมแล้วสิมาเรื่อยๆดอกในเทียงนาน ยายหอมคนหมู่บ้านที่อันพ่อเมื่อกี้ไปซื้อน้ำนี่ล่ะ คนที่อันไล่ช่อง3 ปีที่แล้วที่ ชุมพ่อพลอยไซชุมพ่อพรไปถ่ายเพิ่นคลิปเพิ่นหั้นนะ ที่อยู่กับลูกนะ บางหันแล้วก็มาคอเข่าอย่างมาหาแม่เขาอยู่นะ มื้อนี้กะ มีหมักพริกแห้งก็เลยยุบพริกแห้งเพิ่นไปแล้วก็เอามาหุงให้ สองหน่วย
เอามากิน
มาหุงดิบหั้นนะ แล้วก็เงินเฮาก็บ่มีหลายเนาะก็ให้เรา20,000 กีบพี่น้องเอ้ย เฮาเองก็ ไว้ใช้จ่ายตัวเองมันก็พอแต่ใช้หั้นนะเฮาก็บ่ได้มีเงินหลาย ออกมาใหม่กัน เพิ่นก็สิมาเรื่อยๆดอกย่างมาก็ไกลเติบเด้อ บางเทื่อแล้วก็มาขอข้าวตอนแม่เขาอยู่แม่เขาก็เอาข้าวให้ ระหว่างรออันนี้พี่น้อง เวลาเขาจักผ่าออกมามันก็สิ อันนี้อยู่ได้พี่น้อง ได้พอได้แกงใส่หั่นใส่นี่ตื่มแบบซื้อนั่นซื้อนี่มาใส่นะเอาง่ายๆก็ได้ มันก็สิพอดีกินแซ่บบาทหนึ่งเลย เดี๋ยวว่างๆจังสิไปเบิ่งหน่อไม้พอเพิ่นได้ว่าจะอันสองอันพอได้ตื่มกันเนาะหน่อไม้ในสวนนี่นะ กินซะลูกกินซะแม่ปอกหน่อไม้อยู่
แม่ แม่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 ตอนยัง
ทำบ่ได้หน่อไม้เพิ่น ไปปอกหน่อไม้ลูกไปปอกหน่อไม้อีหล่ากินเด้อข้าวเด้อ ข้าวกับต้มไก่เด้อเพิ่นกินต้มไก่แต่เฮิงเลยเด้อ
ทิ้งทิ้งทิ้งกับไทย
เนาะ เสียงหมาบักดอกมันค้างใส่บักอันสีหมอกลูก
ทิ้งทิ้งทิ้งกับไทย
เสียงรถบ่มีนี่ได้เฮ็ดก็ได้
ทิ้งทิ้งทิ้งกับไทย
กะสิยุบไว้ให้พ่อกับแม่เพิ่นอยู่นาครึ่งหนึ่ง
ทิ้งทิ้งทิ้งกับไทย
แล้วก็ที่เรือมันก็เรือบ่หลายก็สิเอาไปใส่แกงหน่อไม้แหละพี่น้อง
ทิ้งทิ้งกับเด้อ ทิ้งทิ้งทิ้งกับไทย
คำว่ามือมาหน้าได้อีก
ทิ้งทิ้งกับไทยทิ้งกับ
โอ้บ่มีบ่มี
ทิ้งกับไทย
บ่มีลูกบ่มีเสียงรถพ่อก็มาแล้ว คำว่ามือหน้าได้อีกจังสิสุกกินเนาะ
อันนี้ทิ้งเลย
ว่าสิแบ่งไว้ครึ่งหนึ่งถ้าว่ามันสิเรือบ่หลายก็สิบ่พอสุก แบ่งไว้เรา หัดคำๆนี่ยันพอดังมาอีกคือเก่าแล้วเลย
ดังไอ้เดียวเลย
พอดังก็บ่ได้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ตามแกงว่าเจ้าสิพูดอันนั้นแหละ เห็นบ่ลายมือเจ้าก็ใหญ่เจ้าเราถือยกถือซ้อนเฮ็ดหยังให้นาก็เปียงลงมาใส่เรา อันตรายค่ะคนเขาเว้าเรื่องพะดังพะเหลื่อมลงนี่ย่านงาน
กินมาเลยเขาอีกกินมาเลย
ยัง บ่เบิด
ไม่พอกินน้ำหน่อยกว่า ไม่พอกินน้ำหน่อยกว่ากินน้ำเนี่ย กินน้ำเนี่ย
เดี๋ยวสิเอากาบมันออกไปถิ่มให้งัวน้องงัว
บ้านไหน
มันก็หิว
ขี้ดินในหัวลูกนะนี่ดิมาเบิ่ง
มันฮุบใส่เองมันนั่นแหละ
เมื่อขี้ดินมันมาใส่จออีหลานมันพอที่เราให้เด้อ
มันสิคุใส่นั่นน่ะคุใส่น้ำกิน
กินนี่
อ๋อกินในหัวคุใส่น้ำกินล่ะ
โอ้ย
กินได้ไหมลูกจุ่มมันยังจุ่ม
มาเด้อพี่น้องเลย
ไปว่ากินมันเด้อพี่น้องเด้อ มิวกี้ห้องกินข้าวครับ อย่าเอาท่าใส่หัวเขาลูก เพียงพอจุ่มน้ำยังแซ่บบ่แซ่บบักลายมันพอจุ่ม นี่ชิ้นไก่นี่กินบ่นี่เดี๋ยว
บุกี้คืออะไร
บอกกินให้ไก่กินยัง
จำบ่น้ำต้มไก่
แล้วว่าบงเก็บ
เดี๋ยวเบิ่งเป็ด
บงเก็บ แล้วก็บงเก็บของแม่
เป็ดตัวใดของแม่
อันนี้ฮะ
แล้วบงเก็บของ
เขาทำเปิดมัน มันของพ่อป่ะ
มันของสอบว่าของแม่แบทซิเบิร์ดเลยลูก
แล้วบงคงยูกี้ คงยูกี้
ของแม่ตัวนี้มันบ่มีเป็ดนะมันบ่มีเน็ต จกน้ำนะมากินเอง เห็นตีนไก่ก่อน
แล้วก็บงเก็บที่ยงงเก็บยูกี้
เอาให้ลูกเบิ่งเลยของเขา
ข้างล่างก็ไม่เชื่อ เชื่อเชื่อ
กินดีๆกินดีๆอย่าจกลิ้น โอ้ยจกน้ำหวานทาใส่หัวตัวเองเลยบัด
มึงกระตุ้นไหมมึงกระตุ้นไหม
ต้นช็อตทำงานบ่ดี โอ้จกลิ้นแล้วก็กิน
เปลี่ยนกัน
มิวกี้เป็นคนที่แบบว่าบ่กินตับไก่เลยพี่น้อง ต้มไก่ยังบ่กินเลยนะมื้อนี้คำตับนี่ยังบ่เอาเข้าปากเด็กคำเด็กน้อยบางคนพอแห้งหมักแล้วตับไก่ เปื่อยผักมันยัง เสียงเบาๆแบตสิเบิด
หนัง
รถไทยไง
ดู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 
รถดุดอะไร
ดูดูดูไทย
แม่
ดูดูไทย
แม่นแม่นแม่น มันกินต้มไก่เฮิงมาเด้อพี่น้อง เปื่อยแซ่บ กดไปที่ละลูก ปัดไปแล้ว อ่ะจีหมอกดอกแรกดอกแรก
เดือน6แล้วคนยังบ่ตก
น่าจะนั่งอยู่ ตัดไปรถลูกมันแม่เพื่อนต้มไก่ เรื่องที่จะแห้ง
หน้าที่ไหนง่ายนะ
ตับไก่ผมเมื่อกี้ผมกินตับไก่ ต้มไก่บ้าน
ไปหน้าเนี่ยไปหน้าเนี่ยเมื่อกี้
มันต้มไก่อันพันกับแซ่บนะเนาะที่อยู่กินมันตั้งแต่มันเหมาะสมเลย ยังลายอยู่บนหมอ ลายจากบ้านทั้งนะบ้านเมืองแล้วแต่ก็ส่งไปทางหมอ แล้วความภายมีกูจะเอือบดีเอือบดีแล้วค้างไว้พอจะอะไรทำหนึ่งเลยกินไก่ดีค้างไว้ครับ แต่เกลือเป็นนัว ว่าจะคายบ่ว่าจะคายเดี๋ยวแบบ ค้างไว้ความภายมีค้างไว้พอแต่มันอย่างนั้น แล้วหนึ่งครั้งแล้วเราก็ปิ้งมา เรื่องร้องอ่ะ โอ้ยแกงหัวลูก เอ้า ติดยังไม่หลับลูก
กินบ้า
ลูกพี่บอกกินยังเลยช่วงนี้
วันนี้อาหารมาบอกกินของเช้าเลยกินข้าวจ้ำซอส
แบบสั้นได้เวลาป้อนกับข้าวเลยก็บอกกินต้มไก่แต่ก็นี่มักกินก็ยังบอกกินอยู่ บัดเลยผัดบัดบ่มีแล้วผัดจะกินข้าวกับซอสแม็กกี้ บักอันนั้นไปใส่วะมีแต่บักมันเก็บกิน
นี่ตลาด
มันคือบ่วนนะมันคือนอนเฉยคืออยากนะเออ
เนี่ย ไปวนมา
บอกว่าบักเล็กของ
ตลาด
อืม
เยอะกินอยู่ตลาด
เป็นพ่อเหรอ รอทางหลงมา
ทางบ้านเนี่ยบางคนก็ใส่หุ่นหน้าไป
ใส่ไว้เหรอ ก็ยังมาตรงนี้จะเสียใช่ไหม
แล้วเขาตายเขาที่วัดเนาะ
ชาวบ้านเขาก็เขาพ้นตกน้ำหงต้องเถื่อตกน้ำต้องเถื่อแล้วลงมือใครลงมือแล้ว ไปเลย ก็โอเคเด้อพี่น้องพ่อพรคลิปหน้าขอบคุณเบิร์ดสกูสุกคนเด้อไปแล้วคลิปนี้ก็ได้สบายดีเด้อพี่น้อง
สบายดี